และแล้วเราก็ถึง
หนูไม่ขึ้นแล้วนะหนูบอกก่อน
เส้นชัย
รายการตามติดชีวิตตังเมนะคะ
วันนี้เราจะพิชิตยอดเขาที่วัดไหนคะ
ที่วัด
พระขาว โอเค
ใช่ค่ะ
เราจะไปพิชิตยอดเขานี้กันแล้วนะคะ ไปเริ่มเลย โอเค แล้วก็
มาถึง
1 ใน 4ของทาง ยังเหลือทางที่ต้องขึ้นอีก
เยอะมาก
ตรงนี้นะครับ
ชมวิวของที่ที่พัก
โอ้โห ไปลุย
ยังต้องไหวขับมาแล้ว
และแล้วเราก็ได้ผู้พิชิตยอดเขา ใกล้ถึงทางขึ้นเต็มทีแล้วครับแล้วเราก็ได้ผู้ชนะครับ ตอนนี้ และแล้วเราก็ถึง
หนูไม่ขึ้นแล้วนะหนูบอกก่อน
เส้นชัยนะครับ
อย่าเอาน้องมาใกล้หนู
นี่นะครับ
อย่า
แล้วก็นี่นะครับวิวครับ โอ้โห สวยงามครับ
ตามเก้าเลย
แล้วก็มีนี่ครับ สัตว์เลี้ยงน่ารัก นะครับ
หันมาทางหนู
นี่นะครับกลัวครับนะครับก็ ถึงเวลาที่กลับแล้วครับ อีกนิดเดียวก็จะถึงทางลงกลับแล้วนะครับมา จับมือหน่อยเสียวเหมือนกันนะคะ ทางลง
ดูข้างบนไหมดูข้างบนไหมว่าชันแค่ไหน
อ่ะ แป๊บ โอ้โห นี่เราไปไหนกันมาครับเนี่ย ป่ะ
ทรมาน
เดี๋ยวทรมาน ป้าบอกว่าไม่นานชั่วโมงเดียว
ใกล้แล้วค่ะใกล้ถึงฝั่งฝันแล้วค่ะ
ก้าวสุดท้าย
ภารกิจสำเร็จครับน้องตังเมขึ้นไปถึงจุดยอดสูงได้แล้วนะครับ เราไปดูกันยอดสูงเป็นยังไงครับ ไปบนนู้นมาแล้วนะครับ โอเค